เช็คกันเลยจ้า www เยียวยาเกษตรกร .com กลุ่ม2เงินเข้ามื้อนี้แล้วจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะมาพบมาพ้อกับสาวอุบลอีกแล้วสาวอุบลมีข่าวสารดีๆอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมเนาะค่ะก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอุบลเนาะค่ะไปฟังรายละเอียดข่าวนำกันค่ะ เช็คกันเลยจ้า www เยียวยาเกษตรกร .com กลุ่ม2เงินเข้ามื้อนี้แล้วจ้าธ.ก.ส.เตรียมทยอยโอนเงินเกษตรกรกลุ่ม2มื้อนี้วันแรกเช็คด่วน เยียวยาเกษตรกร .com ย้ำเกษตรกรที่ปรับปรุงทะเบียนวันที่1ถึงวันที่15พฤษภาคม นับตั้งแต่วันที่15พฤษภาคม2563ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธ.ก.ส.นัดจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ 5,000 บาทรวม3เดือนเป็นเงิน 15,000 บาทเกษตรกร ทั้งตรวจสอบและสถานะตรวจสอบสิทธิ์รายชื่อทางเว็บไซต์ www เยียวยาเกษตรกร .com อยู่ทั้งวันทั้งคืนแทบจะบ่ได้หลับได้นอนตื่นมาก็ตรวจสอบเงินเข้าหรือบ่ ทั้งนี้ให้ความช่วยเหลือจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรที่มีอยู่ 9-10 ล้านทะเบียนทะเบียนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา3เดือน 15,000 บาท โดยจะจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธ.ก.ส.ซึ่งการให้ความช่วยเหลือบ่เกี่ยวกับประกันรายได้เกษตรกร ชาวสวนปาล์มยางข้าวมันสำปะหลังซึ่งยังเดินหน้าตามมาตรการประกันรายได้ต่อไป นอกจากนี้เกษตรกรอาจได้รับมาตรการฟื้นฟูเพิ่มในกรณีผลผลิตได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติอื่นๆที่เป็นมาตรการช่วยเหลือปกติตามสถานการณ์ แหล่งข่าวธ.ก.ส.เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าวันนี้เกษตรกรกลุ่มแรกได้โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วตกค้างก็อยู่นิดหน่อยส่วนวันที่30ถึง31พฤษภาคม2563จะเริ่มทยอยโอนให้กับเกษตรกรกลุ่มที่2ที่ปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่1ถึงวันที่15พฤษภาคม2563ที่ผ่านมาคาดว่าจะมีอยู่ 1.75 ล้านคนจะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เกษตรกรคลิก www เยียวยาเกษตรกร .com จะได้ทราบว่าเงินเข้าหรือบ่แต่หากมีปัญหาให้ยื่นอุทธรณ์ในแต่วันที่1ถึงวันที่5มิถุนายน 3 เกษตรกรสามารถโทรสอบถามหรือเดินทางไปขออุทธรณ์ด้วยตนเองณที่ทำการ 8 แห่งได้แก่ 1. สำนักเกษตรอำเภอจังหวัด 2. สำนักงานประมงอำเภอจังหวัด 3. สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและจังหวัด 4. สำนักงานม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเครือข่ายใกล้บ้าน 5. เขตบริหารอ้อยและน้ำตาล 1-8 และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลภาคที่ 1-4 6. สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด 7. การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดและทุกสาขา 8. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานฟื้นฟูคอยให้ความช่วยเหลือแก้ปัญหาพร้อมตอบข้อซักถามต่างๆให้แก่พี่น้องเกษตรกร และเมื่อยื่นอุทธรณ์แล้วเสร็จ ถัดไป 8 วันเกษตรกรยื่นอุทธรณ์สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.moac.go.th นี่คือข่าวสารดีๆทั้งช่องเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ข่าวนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้ทั้งช่องเฮาในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ